อ่ะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้ มุมมองกล้องเนี่ยก็อาจจะเป็นคล้ายกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องหรือคล้ายคลึงกันครับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ ของ TGI RT Tech Talk ครับ เกี่ยวกับพื้นฐานการใช้หุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับ ก็ ครั้งก่อนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ยี่ห้อ เอ บี บี ไป ครั้งนี้จะลองมาเป็นใช้ของ Yaskawa นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยแล้วกันครับว่าโอเค ทั้งสองแบรนด์เนี่ยเป็นหุ่นยนต์หกแกนเหมือนกัน แต่ปุ่มการใช้งานที่ pendant การเคลื่อนที่หุ่นยนต์เนี่ยสรุปแล้วเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าตาของ ที่ pendant นะครับ ของตัว Yaskawa ก็ขอขออนุญาตเรียกเป็น Motorman แล้วกันเนาะ ก็ตัว Motorman เนี่ยก็จะ มีที่ pendant ลักษณะอย่างนี้ อาจจะมีความแตกต่างจากทาง เอ บี บี อยู่พอสมควร แต่ เงื่อนไขการใช้งานเนี่ยก็ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อไป แต่เคลื่อนที่หุ่นได้เหมือนกันหกแกนเหมือนกัน องค์ความรู้ที่ใช้เนี่ยจะคล้ายคลึงกัน ถ้าเรารู้เรื่อง เอ บี บี มาแล้วเนี่ยมาใช้ตัว Motorman ตัวนี้เนี่ยก็พอที่จะเข้าใจได้เบื้องต้นนะครับ อาถึงยังไงก็เราลองมาดูก่อนครับ จะเห็นว่าตัวที่ pendant เนี่ยอาจจะมีการหลุดลอกไปบ้างนะครับ แต่เราก็มี ภาพของมันตอนสภาพดีๆอยู่ก็จะเป็นสภาพนี้ครับ อืมตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยปุ่มที่หายไปถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยจะเป็นปุ่มที่เราใช้บ่อยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นของการใช้แกน x y z หมุนรอบ x หมุนรอบ y หมุนรอบ z แล้วก็ insert enter forward backward ตัวนี้ ที่มักจะหายไปก็คือ ปุ่มที่เราใช้บ่อยนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าสำหรับช่างทุกท่านแล้ว หรือว่าวิศวกรทุกท่านเนี่ยที่เคยย้ายใช้ Yaskawa เนี่ยก็พอที่จะเข้าใจแล้วก็ รู้จักอยู่แล้วแหละว่าโอเคที่ pendant เนี่ยก็อาจจะมีการหลุดลอกไปบ้าง แต่ยังไงก็สามารถที่จะติดต่อซื้อใหม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวแป้นพิมพ์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ โอเคครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาทวนกันอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ การเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่สองรูปแบบ ใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ joint แล้วก็การเคลื่อนที่แบบ linear หรือ Cartesian นะครับ เป็นพิกัด joint คืออะไรนะครับ ก็การเคลื่อนที่ของ joint เนี่ยเราสามารถสังเกตได้เบื้องต้นเลย ก็จะเป็นตัวของมอเตอร์ ข้อต่อมอเตอร์เนี่ย จอยหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ หมุนแกนล่าง จอยสองจอยสาม สี่ห้าหกก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ ที่ถูกดีไซน์มาครับ บางที่ก็ อยู่รวมกันเลย จะจะเป็นตัวนี้ สี่ ห้า หก อยู่ตรงนี้ ตัวมอเตอร์นะครับ แต่ข้อต่อก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ห้า แล้วก็หกตัวนี้ ที่จริงก็อาจจะสังเกตได้ตรง mark นะครับ ว่าโอเค ตรงกับ mark หรือเปล่า อืม ดูได้นะครับ เนี่ยอ่ะเนี่ย เขาเรียก mark ครับ เนี่ยจอยก็จะเห็นครับ แต่ละจอย อืม อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ อืม ที่เรารู้ โอเค ทบทวนกันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเคลื่อนที่จอย ต่อมา Cartesian นะครับ กดมือขวา ย้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็ นิ้วชี้ไปข้างหน้า นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วโป้ง ตั้งฉากกันทั้งสามแกนนะครับ ก็จะเป็น x y z นะครับ ก็สังเกตได้ยังไงกับหุ่นยนต์ สมมุติถ้าเราหันหน้าทางนี้ x เราก็เปลี่ยนแล้ว หรือว่าหันหน้าทางนี้ x เราก็เปลี่ยนแล้ว สรุปเราต้องอิงแกนไหนนะครับ ก็ดูได้จากตรงสายหุ่นยนต์นะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าหุ่นยนต์เนี่ย สายไฟเข้าทางด้านไหนเนี่ย ก็ให้ x ไปทางนั้น แล้วก็เราก็จะรู้ y แล้วก็รู้ z อันนี้คือพิกัดพื้นฐานเบื้องต้นเลย ก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบจอยกับแบบ Cartesian นะครับ โอเค มาลองดูกันว่า เป็นไปอย่างที่ผมกล่าวไว้หรือเปล่า นี่การเคลื่อนที่แบบจอยแรกนะครับ จะเห็นว่าตรงฐานเนี่ยจะขยับแค่ตรงเดียว นี่จอยที่หนึ่ง จอยที่สองก็คือตรงนี้ นี่ ตรงข้อต่อตรงนู้นนะครับ จอยสอง สังเกตได้ แล้วก็จอยสามก็จะเป็นด้านบน มีการเคลื่อนที่แบบจอยแล้วก็สี่ นี่คือสี่ ห้า หก อ่ะดูได้จากที่เป็นแดนก็ได้นะครับอ่ะอิงอีกทีอีกทีหนึ่งก็ได้ ตัวนี้ จะเป็นแกนหนึ่ง ตัวนี้แกนสอง ตัวนี้แกนสาม ตัวนี้แกนสี่ แล้วตัวนี้แกนห้า แกนหกตามลำดับครับ อันนี้คือการเคลื่อนที่แบบจอยนะครับ ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า coordinate นะครับ นี่ปุ่มนี้สัมพันธ์กับสัญลักษณ์ภาพด้านบนนี้นะครับ ผมจะเห็นว่าเป็นรูปหุ่นยนต์เนาะ ก็กดอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นพิกัดฉากละ พิกัด Cartesian ที่เราคุยไปเป็นตามกดมือขวา นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดอีกรอบนึงเนี่ยจะเป็น coordinate แบบ tool ก็คืออิง tool เป็นหลัก เดี๋ยว ไม่ขออธิบายรายละเอียดนะครับ แล้วก็ตรง user frame ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าพื้นงานของเราเหมาะกับพื้นงานของเราหมายความว่าไงครับ หมายความว่า ปกติแล้วเนี่ยพื้นงานของเราเนี่ยเป็นขนานกับพื้นโลก ก็ใช้การเคลื่อนที่ปกติได้เลย แต่ถ้าพื้นงานของเราเนี่ยมีความเอียงมีความลาดชัน ไม่ได้ระนาบกับพื้นโลกเนี่ย ตัว user frame เนี่ยก็สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ สำหรับงานแบบนี้นะครับ ก็ ไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกัน ถือว่ารู้ไว้คร่าวๆ ครั้งนี้เนี่ยพอเราพูดถึงการเคลื่อนที่แบบจอยไปแล้วเนี่ย เราลองมาดูการเคลื่อนที่แบบ Cartesian อีกนิดนึงนะครับ ให้ดูอีกรอบนึงครับ แบบ Cartesian นะครับ ผมก็เลือกพิกัดที่เป็น Cartesian แล้วก็กด x อืม เต็มไปกรรมกดมือขวาไหมครับอ่าผมลองให้ดูนะครับ ตรงนี้ นิ้วผมนะครับ x บวก ไปข้างหน้า ผมกด x ลบ มาด้านหลัง ผมกด y บวก มาทางซ้าย ตามนิ้วกลางครับ แล้วก็กด y ลบก็ ไปฝั่งตรงข้าม z บวกขึ้นข้างบน z ลบลงข้างล่าง แล้วก็จะมีเรื่องของการหมุนรอบแกน x แกน y แกน z อีกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เห็นว่าโอเค ตรงนี้แกนหนึ่งแกนสองแกนสามในแบบจอยใช่ไหมครับ แต่เนี้ยจะเป็น x y z ในแบบ Cartesian แล้วตรงสี่ ห้า หกที่เป็นแบบจอยเนี่ย ของ Cartesian เนี่ยจะเป็นหมุนรอบแกน x หมุนรอบแกน y หมุนรอบแกน z ลองดูนะครับ อันนี้ครับจะเป็นหมุนรอบแกน x หมายความว่าไงหมายความว่าอย่างนี้ครับ แกน x เราจะอยู่อย่างนี้ เวลาหมุนรอบแกน x เนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นี่นี่ คือจะ เคลื่อนที่หมุนรอบแกนนั่นเอง แต่อาจจะเห็นว่า เอ้ยทำไมมันดูมีการเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าจุดอ้างอิงตรงเนี้ย ในการ set tool ของเราเนี่ย เราไม่ได้เซตที่ตรงปลายปลายปากกานี้เราเซตที่ตรงเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันนิ่ง มันตรงจริงๆเนี่ยเราก็แค่เซตตรงปากกาตรง tool ของเราแค่นั้นเอง อ่าตรงหมุนรอบแกน y ครับ เวลาทุกท่านจะไปใช้งานจริงก็แนะนำว่าให้ set tool นะครับ set gripper ของเราเสมอนะครับว่า ระยะควรเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นการทดลองให้ดูเบื้องต้นเท่านั้นเอง โอเค เราเข้าใจแล้วว่าโอเค มีการเคลื่อนที่แบบจอยมีการเคลื่อนที่แบบ Cartesian แล้ว เราอยากจะมาดูหน้าตาของโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ โอเค มาดูกัน ตัวนี้ครับ ก็หน้าตาของโปรแกรมเนี่ยจะมีรายละเอียดเนี่ย เยอะอยู่พอสมควร ผมจะขอพูดถึงส่วนที่รู้แล้วก็สามารถใช้งานได้เบื้องต้นเลยแล้วกันนะครับ ก็ที่สำคัญตัวแรกจะเป็น job นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ สร้างโปรแกรม ที่เราจะโปรแกรมได้ ถ้าง่ายๆเลยก็ create new project new job นะครับ ก็ กดไปนะครับ ตั้งชื่อของเราอย่างเช่นเป็น TGI RT สองห้า อย่างนี้ครับ กด enter ไป เนี่ยก็จะมีบอกแล้วว่าโอเค job เนี่ยชื่ออะไร เวลาจะแก้ไขจะ copy ไฟล์ save ไฟล์ยังไงเนี่ยก็มาดูที่ job ของเราเป็น TGI RT ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งต่อมาเนี่ยก็คือการสร้างโปรแกรมหรือว่าการเคลื่อนที่หุ่นยนต์เบื้องต้นก็ ตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตจำได้ดีจะเขียนคำว่า insert กำ servo on ด้านหลังครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเอ่อ dead man switch นะครับ ก็ ตัว เอ บี บี เนี่ยเราได้เห็นไปแล้วล่ะ ตัวนี้ก็เป็นของ Yaskawa เหมือนกัน ก็จะเป็นสาม step เหมือนกัน ก็คือไม่ได้ทำอะไร step ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กำ step ที่สองได้ยินเสียงละ แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง กำแน่น อันนี้หุ่นยนต์ก็จะหยุด นะครับ ก็เรารู้อยู่แล้วแหละก็คือ dead man switch เนี่ยมาเป็นอุปกรณ์ safety ไว้กันสำหรับคนที่ตกใจนะครับ ในการกำของแน่นกับตกใจแบบปล่อยของเนี่ย ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถ safety ของทุกท่านได้ อ่ะมาดูอีกนิดนึงครับ ก็หลังจากที่เราจะทำการสร้างโปรแกรมเนี่ย เรากำ enable switch นะครับ แล้วก็ insert แล้วก็ enter ก็จะได้โปรแกรมมาแล้ว ได้บรรทัดแรกมาแล้ว ถามว่าบรรทัดแรกเนี่ยคือ ส่วนไหนของหุ่นยนต์นะครับ ก็จะเห็นว่าค่านี้ของหุ่นยนต์นั่นแหละ อืม อ่า ต่อมาผมบอกว่า ผมจะเคลื่อนที่ลง ตอนนี้ผมใช้พิกัดแบบคาร์ติเชียนอยู่นะครับ ลง แล้วไงต่อ ก็ insert enable เนี่ย บรรทัดที่สองเนี่ย ก็จะเป็นท่าของหุ่นยนต์ท่านี้ ง่ายๆเลย อ่า วิธีเช็คว่า โอเค ถูกต้องหรือเปล่า เข้าใจตรงกันหรือเปล่า ก็ลองเคลื่อนที่ดูครับ ตัวนี้จะเป็น forward คือการเคลื่อนที่หุ่นยนต์ ตัวนี้นะครับ มาบรรทัดแรก กดอีกครั้งหนึ่งเป็นบรรทัดที่สอง นี่ครับ แค่เรารู้ ว่า insert ตรงไหน forward ยังไง หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้แล้ว นะครับ ในส่วนนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของการใช้ move J move L move C อีกนะครับ ก็จะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ย เราใช้ move L อยู่ move L เนี่ยจะเป็น move เส้นตรง นะครับ แล้วก็ move J เนี่ย move J เนี่ยจะเป็น move ของการเคลื่อนไหวหุ่นยนต์แบบอิสระรวดเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานต่างๆนะครับ เวลาจะเลือกใช้เนี่ย เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยก็จะขอลงรายละเอียดอีกทีณตอนนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็พอรู้ไปก่อนว่ามันมี move J move L move C ก็คือถ้าเราอยากได้วงกลมหรือเส้นโค้งเนี่ยจะใช้ move C นะครับ ส่วนอยากได้เส้นตรงก็เป็น move L แล้วก็ตัวของ Yaskawa เนี่ยจะเป็นมีความพิเศษอยู่นิดนึงก็จะมี move S มาด้วยนะครับ ก็ เป็นทำเส้นโค้งเหมือนกันแหละเป็นไฮเปอร์โบลานั่นแหละ พาราโบลาเดี๋ยวเรา ค่อยพูดกันในโอกาสหน้านะครับ ต่อมาเนี่ยรายละเอียดนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของการใช้ input output นี่กด information list ได้นะครับ ขออนุญาตกด อืม อืม นี่ครับ ก็จะมีทั้ง ตัวด้านบนนะครับ จะเป็น Digital Output นะฮะ มี Input มี Wait อะไรต่างๆ มากมายนะครับ หรือ ตัว Control เนี่ยก็จะเป็น if else มีการ call มี timer มี jump label นี่ครับเยอะแยะเลย อันนี้รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะอยู่กับการใช้งานของทุกท่านนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของ เอ่อ gate เหมือนกัน เงื่อนไข and gate or gate not gate หรือว่าการบวกลบคูณหาร นะครับ ก็อยู่ใน information list เนี่ยแหละครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือเรามีพอดีตัวเนี้ยเรามีของทางด้าน Gripper อยู่นิดนึง นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งาน Gripper ได้เหมือนกันโดยคำสั่งที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น เอ่อ digital output นั่นเองนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ เลือกมาที่ตัว output นะครับ ก็ ดูดีๆว่าของเราเนี่ยมันเป็นตัวไหนพอดีผมจำได้ของผมนะครับ เนี่ยผมผมคอมเมนต์ไว้อยู่ว่าเป็น Gripper Clamp นะครับ ตัวนี้อ่าลองกดดูนะครับ อ่าถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรากด forward ธรรมดาเนี่ย มันจะไม่หนีบนะครับ ต้องกด interlock ด้วย ถึงจะหนีบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม ทำให้สำเร็จก่อนนะครับ Digital output อ่า แล้วก็ information list information list นะครับ ต้องไปอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าอยู่ขวามือเนี่ยจะไม่ติดเนาะ ตัวนี้เลือกตัวที่สอง and on นี่ครับ เวลาทำโปรแกรมเนี่ยก็ รอบนึงครับ โอเคอ่ะมาดูกันครับ ก็เดี๋ยว อธิบายนิดนึงนะครับก็คือผมได้ add ของการ clamp gripper กับ unclamp gripper นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการ clamp gripper ไปแล้วจะเห็นว่าหุ่นยนต์น่ะจะอยู่ท่าของการ clamp gripper อย่างเดียวเลยไม่สามารถที่จะคลายได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่คำสั่ง unclamp อะไรเลยตอนนี้ผมได้ทำโปรแกรมคำสั่ง unclamp ไปเรียบร้อยแล้ว อืมก็จะมาดูกันครับ อืมเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะหยิบแล้วก็ปล่อยของได้แล้วนะครับ แค่นี้เอง อืมอ่าอีกสักรอบนึงครับตอนนี้ องค์ประกอบของเรามีอะไรบ้างก็จะมีการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์เนี่ยประมาณสองจุดด้วยกัน ในสองบรรทัดแรก นะครับ แล้วก็จะมีการ clamp แล้วก็ unclamp นี้อืม อ่ะ แค่นี้เองนะครับ เบื้องต้นสำหรับวันนี้ ถามว่ารู้อะไรบ้างก็รู้การเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับว่าโอเคมีการใช้แบบจอยแบบ Cartesian นะครับแล้วก็ หน้าตาของ Trip Pendant ของตัว Yaskawa เนี่ยมีความแตกต่างหรือความคล้ายคลึงกับ เอ บี บี ยังไง แล้วก็มีคำสั่งในการใช้ move move ไม่ได้มีแค่ move L move เดียวนะครับมี move J move L move T move S นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราก็ได้พูดถึงเรื่องของ digital output ก็คือการ clamp gripper กับ unclamp gripper ไม่ใช่ว่าเนื้อหามันมีแค่นี้นะครับแต่ก็เราหยิบยก ตัวอย่างจาก standard course ที่เรามีหรือว่าพื้นฐานหุ่นยนต์เนี่ยมากล่าวถึงเล็กน้อยเพียงเล็กน้อยครับเป็นแค่ พื้นฐานเฉยๆถ้าท่านรู้พื้นฐานตรงเนี้ยโอเคเราสามารถบอกได้ว่าโอเคท่านสามารถที่จะเคลื่อนที่หุ่นยนต์ได้ แต่ความรู้ตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาเรียนเพิ่มศึกษาเพิ่มนะครับหรือว่าสอบถามผู้ที่รู้เนี่ย ว่าโอเคมันมี safety มีเงื่อนไขมีขอบเขตการทำโปรแกรมยังไงเนี่ย จากผู้ที่รู้นะครับหรือว่าท่านถ้าท่านไม่รู้เนี่ยหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยเอ่อลองติดตาม กับ TGI RT Tech Talk นะครับคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าอยากรู้ลึกกว่านี้หรือว่าอยากลงคอร์สอยากเรียนอยากเรียนออนไลน์สะดวกเรียนออนไลน์ออฟไลน์ยังไงเนี่ยสามารถติดต่อคอมเมนต์ได้หรือว่าโทรมาที่ทาง ที จี ไอ ได้เลยนะครับก็ยังไงเบื้องต้นวันนี้เนี่ย ผมอาจารย์ธนวัฒน์นะฮะขอลาไปก่อนนะครับกับพื้นฐานการใช้หุ่นยนต์ Yaskawa อี พี ที่ ยี่สิบ วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ